ก็สวัสดีครับผมวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะวันนี้ลูกค้านัดเข้ามานะครับจากบางปะกงครับผม เป็น Vios ตัว E สองพันสิบสามนะแกนกระจกมองข้างหักตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม สิบห้านาทีนะครับ นี่ครับ หักนะครับ ลูกค้าเทปพัน ไว้นะครับผมนัดเข้ามาก็ได้ผมไม่มีปัญหานะครับจะทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะอันนี้ก็ ต้องการจะเปลี่ยนสองข้างเลยผมเดี๋ยวก็จัดการให้นะครับ นี่ผมเป็นอะไรไหมนะผมที่เตรียมไว้ให้นะ ครับโอเคเดี๋ยว ก็จะทำการถอดนะครับถอดแล้วก็มาเปลี่ยนอะไรครับผม ก็เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนแกนกระจกมองข้างนะครับนัดเข้ามา ทุ่มสิบห้านะทุ่มสามสิบนะ ก็เรียบร้อยผมเปลี่ยนไปเลยสองข้างนะครับ เราต้องการเปลี่ยนสองข้างข้างขวาถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมันก็เป็นอีกก็บอกอย่างนี้ นี่นะครับอะไร ข้างซ้ายที่มันหัก ครับผม นี่ใครใช้รุ่นนี้อยู่ผมอาการมีลักษณะนี้ผมแกนหักนะ แกนหักแกนพับไปถามศูนย์และเปลี่ยนแพงนะผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ผมมีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็ ร้อยไปปลายนะครับผมราคาอะไรพร้อมค่าแรงนะครับผมก็อันนี้ก็เรียบร้อยผมขอบคุณครับ